สวัสดีครับพี่น้องสายันต์เดอะไทยบ้านครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งตลาดขาย ไม้ดอกไม้ประดับนะครับชื่อว่าร้านพันทิพย์นะครับ อยู่บริเวณถนนสุรนารายณ์ จอหอนะครับ อยู่ซ้ายมือเลยพี่น้องเออมันปลูกผักสวยครับต้นไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็มี อุปกรณ์หลายอย่างครบถ้วนขายดีต้นไม้สวยงามราคาถูก เชิญแวะซื้อไปหาได้นะครับอยู่ติดถนน สุรนารายณ์ทางไปจอหอซ้ายมือครับ หมูต้นไม้มีแต่ต้นสวย
คนขายก็สวยคนซื้อก็สวย
ๆต้นขายก็สวย เดี๋ยวเขาจะถ่ายคนขายไปลงคลิปก่อน <laughs> ชื่อสวนอะไรนะครับ สวนอะไรนะ
จ้า
ฮะ
ร้านพันทิพย์ค่ะ
ร้
ร้านพันทิพย์
พริกอะไรเนี่ย
านพันทิพย์อ๋อร้านพันทิพย์จอหอเนาะ
พริกอะไรลูกอันนี้นะคะ
จ้า อันนั้นพริกหอมสุพรรณ
พริกหอมสุพรรณ
มันเป็นหน้าตาไง
ไม่รู้
เอา
มันก็พริกธรรมดาแต่มันเป็นพริกหอมสุพรรณชื่อมันเฉย
มันจะเป็นไงก็ที่ห้องจะพูด10 บาทเป็นเนาะ
จ้า
เออเอาไปเลยเอาเลย
จะเอาไปแทนต้นพริกเบี้ยที่มันตายอยู่ตรงนั้นไง อ้าวพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้ว แล้วเราไปใช้เราไป
สวยงามครับต้นไม้เป็นต้นสวยๆราคาก็ไม่แพงนะครับ ต้นไม้เป็นต้นสวยราคาไม่แพง ไม่แพงไม่แพงครับสวยทั้งนั้นเลย มีแต่ต้นสวยๆมาแวะซื้อแวะหาได้นะครับ ร้านพันทิพย์ ที่ก่อนถึงสี่แยกจอหอนะครับถนนสุรนารายณ์นะครับ กุหลาบปิดตา3 ต้น 100 ติ้วแต้วต้นติ้ว ต้นติ้วต้นแต้วต้นละ35 บาท3ต้น100ครับโอ้ราคาถูกราคาถูก
วันพฤหัสเอาที่มันยังคือวันพฤหัสมันไม่ร่วงเลยเอาไหนดี วันพฤหัสให้มันบานพอดี เอาแบบอันนี้
มีอะไรไม่มีที่จะใส่บ่อปลาดุกที่เขาว่ามีอะไรมีจอกมีแหนไหมลูก
อะไรนะคะ
มีจอกมีแหนไหม จอกไหนที่เขาใส่ตามบ่อปลาบ่ออะไร
อ๋อมีอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อันนี้ก็คือสีม่วงเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ๋อโอเคโอเค
อันเดียวกันไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ อันเดียวกันสีจะออกโอรสโอรสอย่างนั้นอ่ะ
เนี่ย
ใช่สีโอรส
อ๋อนี่คืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะต้องอยู่ในช่อตอมะขามตอเดียวมีสามสีอ่ะลูกหลาพ่อแล้วเออสำนีละว่าต้องมากมายมันที่ได้
กล้วยไม้ คนขายก็สวยนะครับ
คนซื้อก็งามค่ะ
คนซื้อก็งามค่ะ
นี่ค่ะลูกหลาน
เดี๋ยวไปหาดูนั่นก่อน <laughs> ไหนนะเพชรจะซื้อมาทางนี้ ไหนอยู่ตรงไหนนะครับ ที่ว่าจอกไหนตรงไหนนะ ทางบ่อ อ๋อครับผมครับครับ บัวไทยแดงมะเหมี่ยว
ไปเลยค่ะน้องเขาบอกหยิบมาเลยอยากได้ไหนหยิบมาเลย
แมมตุ๊กตา แมมตุ๊กตาญี่ปุ่น ก็20 บาทนะราคาไม่แพง สวยๆครับสวยๆ อันนี้ถังทอง ต้นละ450 บาท ไม่แพงนะครับสวย ร้านพันทิพย์จอหอนะครับถนนสุรนารายณ์ มีแต่ต้นไม้สวยๆนะครับ <laughs> ต้นไม้ปลูกได้สวยมากเลย มาลองดูนะครับ <laughs> เออมาลองดู
ยายยังไม่กลับไปไหนเลย คุ้มเขาแล้วใช่ไหม
เจตนาเลยครับครั้งแรกอะ เจตนาอยากพาแฟนมาอยู่โคราชเลย
มันเยอะเลยลูกแต่น้าก็ไปแต่งเอาก็แล้วกันเนาะ
ครับผมครับครับ
เดี๋ยว